เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
10:04 น.นายกรัฐมนตรีเรียกทีมเศรษฐกิจหารือฟื้นฟูการบินไทยขณะช่วงบ่ายนั่งหัวโต๊ะประชุมสภากลาโหม 10:17 น.อนุทินยืนยันวัคซีนแอสตราเซเนกาเข้ามาตามกำหนดแจ้งผู้ติดเชื้อพุ่ง 2,000 อยู่ตามหัวเมืองใหญ่ชี้ชัดรัฐไม่ปกปิดข้อมูลคุมคลัสเตอร์สถานบันเทิงได้ภายในเดือนนี้ 10:31 น.จุรินทร์รับสัญญาณดีสวเห็นด้วยแก้มาตรา 272 บ่งชัดมีคนส่วนหนึ่งมีความเห็นใกล้เคียงประชาธิปัตย์และพรรคร่วมบางพรรคเชื่อโควิดกระทบกับการเดินหน้า 10:40 น.ศักดิ์สยามฟ้องมงคลกิจสื่อค่ายดังทั้งผู้บริหารและ2ผู้ประกาศทำให้เสียหายด้วยข้อความอันเป็นเท็จ ล่าสุด 10:58 น.การบินไทยรับคนไทยจากญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียไต้หวันกลับสู่ประเทศไทยจำนวน5เที่ยวบินระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนรวม621คน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup